และคณะกรรมการบริษัท Hino มอเตอร์เซลและเพื่อนร่วมกิจกรรม Kaizen ทุกท่าน ในวันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่ม HIKA 2011 ขอนำเสนอผลงานกิจกรรม Kaizen เรื่องลดการทำงานของระบบซ่อมด่วน โดยมีสัญลักษณ์กลุ่มสองมือประสานโอบอุ้มรูปหัวใจ เหมือนดังคำขวัญที่ว่าองค์กรก้าวไกลด้วยหัวใจ Kaizen ก่อนอื่นมาดูคำขวัญประจำจังหวัดกาญจนบุรี แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก บริษัท Hino กาญจนบุรี เราก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2520 มีพื้นที่ทั้งหมด 12,000 ตารางเมตร แนะนำองค์กรของ Hino การนะคะ ประธานกรรมการคือคุณประกิตโพธิพิมพานนท์ รองประธานกรรมการคุณศิระโพธิพิมพานนท์ กรรมการอาวุโสคุณสิทธิชัย กรรมการผู้จัดการคุณภกามาศบุญทอง รองกรรมการผู้จัดการคุณจันยาโพธิพิมพานนท์ กลุ่ม HIKA 2011 อยู่ฝ่ายบริการค่ะ แนะนำกลุ่ม HIKA 2011 เราก่อตั้งทีมเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2554 มีสมาชิกทั้งหมด 7 ท่าน ระดับการศึกษาวุฒิปวส อายุเฉลี่ย 31 ปี และมีประสบการณ์ทำงานทั้งหมด 10 ปีค่ะ โดยมีคุณกิติพงศ์เป็นหัวหน้ากลุ่ม รองหัวหน้าคือคุณกนิกา และเลขานุการคือคุณวันเพ็ญ มีสมาชิกทั้งหมด 4 ท่านประกอบไปด้วย คุณเอก คุณชาตรี คุณบุญลือ และคุณไพศาลค่ะ โดยมีคุณเกรียงศักดิ์มาไพศาลศิลป์เป็นที่ปรึกษากลุ่มค่ะ มาดูงานประจำกลุ่ม HIKA 2011 รับรถโดยคุณไพศาล หาประวัติออกจ็อบโดยคุณกนิกา นำจ็อบติดรถโดยคุณไพศาล ตรวจสอบอะไหล่โดยคุณกิติพงศ์ ทำการซ่อมโดยคุณเอก คุณชาตรี และคุณบุญลือ QC ก่อนส่งมอบโดยคุณกิติพงศ์ และออกอินวอยโดยคุณวันเพ็ญ ส่งมอบรถโดยคุณไพศาลค่ะ จากที่เราคัดเลือกหัวข้อของกิจกรรมนะคะ เราก็ได้พบปัญหาทั้งหมด 6 หัวข้อ ทางกลุ่มของเราลงความเห็นว่าเป็นปัญหาข้อที่ 1 การทำงานของระบบซ่อมด่วนนาน มีคะแนนสูงถึง 38 คะแนนค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลของกราฟพาเรโตจะเห็นได้ว่าหัวข้อการทำงานในระบบซ่อมด่วนนาน มีคะแนนสูงที่สุด ทางกลุ่มของเราจึงลงมติทำเรื่องลดเวลาการทำงานของระบบซ่อมด่วน มูลเหตุจูงใจในการทำกิจกรรม 1. สามารถตอบสนองนโยบายบริษัท จำนวนรถ ค่าแรง ค่าอะไหล่ ค่าเคมีภัณฑ์ เพิ่มขึ้น 30% ต่อเดือน 2. สามารถลดขั้นตอนการทำงานโดยรวม ก่อนอื่นขอแนะนำระบบซ่อมด่วน ช่องซ่อมด่วนของเรามีทั้งหมด 3 ช่อง และมีข้อกำหนดจำพวกเปลี่ยนสารหล่อลื่นตั้งเบรกอัจฉริยรวมทั้งหมด 14 หัวข้อ โดยทางเราจะมีช่างประจำช่องซ่อม ประกอบไปด้วยคุณเอก คุณชาตรี และคุณบุญลือค่ะ มาดูขั้นตอนการทำงานของระบบซ่อมด่วน มีทั้งหมด 9 ขั้นตอน 1. รับรถ 2. หาประวัติ 3. ออกจ็อบ 4. นำจ็อบติดรถ 5. เบิกอะไหล่ 6. ช่างซ่อม 7 ตรวจสภาพก่อนส่งมอบ 8 ปิดจ็อบ 9 ส่งมอบรถให้กับลูกค้า มาดูแผนการดำเนินกิจกรรม เราได้ดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกรกฎาคม โดยใช้หลักการของ PDCA P เราเลือกเรื่องสำรวจสภาพปัจจุบันและวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม ผู้รับผิดชอบคือสมาชิกกลุ่ม ดูดำเนินการแก้ไข ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน ผู้รับผิดชอบคือคุณวันเพ็ญและคุณไพศาล C ตรวจสอบผล เมื่อเดือนมิถุนายน ผู้รับผิดชอบคือคุณกนิกา A กำหนดมาตรฐานและสรุปผล เมื่อเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม ผู้รับผิดชอบคือคุณกิติพงษ์และคุณกนิกาค่ะ เราได้มีการสำรวจสภาพปัจจุบัน โดยใช้หลักการของ 3G พื้นที่จริง เหตุการณ์จริง และรถจริงค่ะ มาดูขั้นตอน Quick Service มีทั้งหมด 9 ขั้นตอน และปัญหาที่พบระหว่างการทำงาน 1. เมื่อเราทำการรับรถ เขียนรายการที่ลูกค้าแจ้งซ่อมนาน และพนักงานช่างอ่านลายมือพนักงานรับรถไม่ออกค่ะ ปัญหาข้อต่อมา เมื่อเราทำการออกจ็อบ พิมพ์รายการที่ลูกค้าแจ้งซ่อมนาน และรายการแจ้งซ่อมมีหลายรายการ เมื่อเราทำการเบิกอะไหล่นะคะ เขียนรายการที่ลูกค้าแจ้งซ่อมนาน และพนักงานแผนกอะไหล่อ่านลายมือช่างที่ไปเบิกอะไหล่ไม่ออกค่ะ เราได้มีการสำรวจสภาพปัจจุบัน โดยทำการเช็คชีตย้อนหลัง 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2553 ถึงเดือนมกราคม 2554 จำนวนรถรวมได้ 203 คัน และเวลารวมได้ 12,100 นาที เวลารับรถถึงกระบวนการซ่อมเสร็จเฉลี่ย 59.61 นาทีต่อคัน ดังนั้นทางกลุ่มของเราจึงได้ตั้งเป้าหมายที่จะลดลง 20% ให้เหลือ 47.69 นาทีต่อคัน เราได้มีการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา โดยใช้ผังก้างปลาเป็นตัววิเคราะห์ เรื่องลดการทำงานของระบบซ่อมด่วน โดยใช้หลักคน วิธีการ เครื่องมือ และอื่นๆ จากการวิเคราะห์แล้วเกิดจากวิธีการ เป็นการรับรถแบบเดิมๆ ลูกค้าแจ้งปัญหาหลายรายการ ใช้เวลาในการเขียนใบเบิกอะไหล่นาน มีความเร่งด่วนในการเปิดจ็อบ และช่างรอใบจ็อบนาน สรุปปัญหาที่จะนำมาแก้ไข เขียนใบรับรถแล้วอ่านไม่ออก แนวทางแก้ไขเราได้สร้างแบบฟอร์มใบรับรถชั่วคราวขึ้น โดยการ ติ๊กตรงหน้ารายการที่ลูกค้าแจ้งซ่อม ระยะเวลาตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน ผู้รับผิดชอบคือคุณวันเพ็ญ 2. เสียเวลาในการพิมพ์เอกสารนาน แนวทางแก้ไข ใส่รหัสการซ่อมที่ใบรับรถ และที่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และตั้งรหัสและจัดทำเอกสารแนบสำหรับรถที่มีคูปองเช็คระยะ ระยะเวลาตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน ผู้รับผิดชอบคือคุณวันเพ็ญ 3. เสียเวลาในการเขียนใบเบิกอะไหล่นาน แนวทางแก้ไขเราได้สร้างแบบฟอร์มใบเบิกอะไหล่สำหรับช่องซ่อมด่วนขึ้น โดยทำการติ๊กตรงหน้ารายการที่ต้องการเบิก และใส่จำนวนลงไป ระยะเวลาตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน ผู้รับผิดชอบคือคุณไพศาล ดำเนินการแก้ไขสาเหตุของปัญหา เขียนใบรับรถแล้วอ่านไม่ออก เราก็ได้ใช้หลักการของ 3S S ตัวที่ 1 Simple ทำให้มันง่ายอ่านง่าย โดยสร้างแบบฟอร์มเอกสารใบรับรถชั่วคราวขึ้น และไอเดียในครั้งนี้เราได้จากร้านอาหารแห่งหนึ่ง จึงนำไอเดียตรงนี้มาทำเป็นแบบฟอร์มใบรับรถชั่วคราวขึ้น และเกิด S ตัวที่ 2 Speedy ทำให้เร็วขึ้น โดยทำการติ๊กตรงหน้ารายการที่ลูกค้าแจ้งซ่อม เมื่อนำไปใช้กับงาน เมื่อเราทำการเปิดจ็อบ ก็ได้พบปัญหาว่าพิมพ์เอกสารช้า และมีหลายรายการ เราก็ได้ดำเนินการแก้ไขจากฟอร์มที่ใช้พิมพ์ เราก็เปลี่ยนมาเป็นใส่รหัสการซ่อมที่ใบรับรถชั่วคราวและที่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยใช้หลักการของ 3S Speedy ทำให้เร็วขึ้น เมื่อนำไปใช้กับงานนะคะ ดังตัวอย่าง ก็แค่เราใส่รหัสการซ่อมเข้าไป รายการซ่อมก็จะปรากฏค่ะ 2. เสียเวลาในการพิมพ์เอกสารใบสั่งซ่อมนานสำหรับรถที่มีคูปองเช็คระยะนะคะ เราจะต้องพิมพ์เบอร์อะไร รายการอะไร และจำนวนที่ใช้เปลี่ยนลงไป เราก็ได้ใช้หลักการของ 3S Simple ทำให้มันง่ายอ่านง่าย โดยจะทำเอกสารแนบ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์ลงไปในจ็อบค่ะ เมื่อนำไปใช้กับงานดังตัวอย่างนะคะ เมื่อเราทำการเปิดจ็อบ เราใส่รหัสการซ่อม 007 เข้าไป รายการซ่อมเช็คระยะ 60,000 ก็จะปรากฏ แล้วก็ นำเอกสารแนบที่เราได้จัดเตรียมไว้แนบติดไปกับจ็อบ ทางช่างก็จะสามารถทราบว่ารายการที่เคลมกับ Hino มีอะไรบ้าง และที่ลูกค้าต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยมีอะไรบ้าง 3. เสียเวลาเขียนใบเบิกอะไหล่นาน เราก็ได้ใช้หลักการของ 3S Speedy ทำให้เร็วขึ้น จัดทำแบบฟอร์มใบเบิกอะไหล่สำหรับช่องซ่อมด่วนขึ้น เมื่อนำไปใช้กับงานนะคะ เมื่อเราทำการเบิกอะไหล่เราก็แค่ติ๊กตรงรายการที่ต้องการเบิกและใส่จำนวนลงไปค่ะ สรุปการแก้ไขปัญหา รับรถจากเดิมที่เราใช้เขียน และที่ใช้เขียนจากที่ลูกค้าแจ้งซ่อมนะคะ เราก็ได้เปลี่ยนมาสร้างแบบฟอร์มใบรับรถชั่วคราวขึ้น ก่อนปรับปรุงเรามีเวลาที่ 2.45 นาที หลังปรับปรุงเหลือ 0.45 นาที เมื่อทำการออกจ็อบนะคะ จากเดิมเราพิมพ์ช้าและมีหลายรายการ เราก็เปลี่ยนมาใส่รหัสการซ่อม และจัดทำเอกสารแนบสำหรับรถที่มีคูปองเช็คระยะ ก่อนปรับปรุงเราใช้เวลาไป 4.25 นาที หลังปรับปรุงเหลือ 1 นาทีค่ะ เมื่อทำการเบิกอะไหล่จากเดิมเราใช้เขียน เราก็ได้มาเปลี่ยนเป็นสร้างแบบฟอร์มแบบเบิกอะไหล่สำหรับช่องซ่อมด่วนขึ้น ก่อนปรับปรุงเรามีเวลาที่ 5.01 นาที หลังปรับปรุงเหลือ 1.28 นาทีค่ะ สรุปผลหลังการแก้ไขปัญหา เราได้มีการเก็บสถิติตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2554 จากเป้าเราตั้งไว้จะลดลง 20% แต่เราสามารถลดลงได้ถึง 24% หรือ 45.43 นาทีต่อคัน ตรงนี้เราสามารถบรรลุเป้าหมายได้ค่ะ ผลที่ได้รับจากการทำกิจกรรม ผลทางตรง ลดเวลาและลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน จากเดิมเราใช้เวลา 59.61 นาทีต่อคัน หลังการแก้ไขเหลือ 45.43 นาทีต่อคัน คิดเป็นเวลาที่สูญเสียไป 14.18 นาทีต่อคัน เฉลี่ย 68 คันต่อเดือน เท่ากับ 964 นาทีต่อเดือน หรือ 16 ชั่วโมงต่อเดือนค่ะ 2. ลดต้นทุนให้กับบริษัทจากชั่วโมงที่ลดได้ ก่อนปรับปรุงเรามีต้นทุนที่ 340,000 บาท หลังปรับปรุงแล้วเหลือ 259,000 บาท ตรงนี้เรามีกำไร 80,000 บาทต่อปีค่ะ 3. สามารถตอบสนองนโยบายบริษัท 4. สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ผลทางอ้อม สร้างความสามัคคีทำงานเป็นทีม ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และเกิดทักษะในการพัฒนาองค์ความรู้ ทางกลุ่มของเราได้มีการกำหนดมาตรฐาน SOP ขึ้น ตั้งแต่กระบวนการรับรถถึงกระบวนการส่งมอบรถให้กับลูกค้าค่ะ นี่คือใบทดสอบการจับเวลาหลังจากที่เราได้ดำเนินการไป ว่ายังได้ดำเนินการตามเป้าหมายอยู่หรือไม่ อันนี้เป็นแบบสอบถามความพึงพอใจจากลูกค้า แบบสอบถามติดตามผลหลังการซ่อม 7 วัน จากที่ลูกค้าได้นำรถเข้าช่องซ่อม ส่วนมากแล้วลูกค้ามีความพึงพอใจมากค่ะ เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายในการทำกิจกรรม ก่อนปรับปรุงเรามีค่าใช้จ่ายที่ 116 บาท หลังปรับปรุงเรามีค่าใช้จ่าย 137 บาทค่ะ แผนงานในอนาคตนะคะ เสียเวลาในการรอใบโอนอะไหล่ซ่อมด่วน มูลเหตุจูงใจ เป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ และเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อลูกค้า เนื่องจากลูกค้าให้ความคาดหวังว่าคำว่าซ่อมด่วนจะได้รับการบริการที่ดีและรวดเร็วค่ะ มีคะแนนความสำคัญเป็นอันดับ 2 และสามารถตอบสนองนโยบายบริษัท แนวทางการแก้ไขเราจะปรับปรุงกระบวนการให้ดีและรวดเร็วยิ่งขึ้น ทางกลุ่ม HIKA 2011 ขอจบการนำเสนอผลงานกิจกรรม Kaizen ไม่ทราบว่าคณะกรรมการท่านใดมีข้อสงสัยเรียนเชิญสอบถามได้เลยค่ะ